เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมอาจารย์เอริมเกอร์วันนี้เกม Honkai Impact 3 นะฮะเรามาเล่นในเรื่อง หลังลับตาจันทราสีเลือดกันต่อนะครับในเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะฮะ มา let's go เดี๋ยวก่อนไป เปิดทางตรงนี้กัน มาเก็บก่อนครับเนี่ยก็ผ่านมาแล้ว เหมือนเดิมครับเราจะไปอ่านตรงนี้ทีหลังนะฮะ เดินต่อไปตามเส้นทางลับฉันรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนเองก็คงสังเกตเห็นบ้างแล้วฉันยิ่งต้องปลุกกำลังใจขึ้น ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะเข้าใจความมุ่งมั่นของฉันถึงได้มองมาที่ฉันด้วยความกังวลตลอดเวลา ขาของฉันเริ่มปวดเมื่อยเมื่อเข้าใกล้หอคอยจากทางลับการมองเห็นกลับยิ่งพร่ามัวสมองก็เริ่มมึนงงรู้สึกถึงความบาดลึกของราวกับว่า จะแทงทะลุฉันเท่านั้น ควันสีแดงฉานล้อมรอบอย่างกระทันหันและดูเหมือนจะขวางไม่ให้ฉันไปต่อแต่ฉันไม่สามารถหยุดอยู่ตรงนี้ได้ นี่คงเป็นห้องของลูน่าสินะ ห้องที่คอยให้เธอพักแรมมาเป็นเวลานาน โฮมุอะตอนนี้เธอก็ยังคงชอบโฮมุสินะ ถึงแม้ว่าโฮมุจะเก่าและซักมาแล้วหลายครั้งจนฉลากและ ตะเข็บหลุดลุ่ยไปแต่เธอก็ยังคงกอดมันไว้ในอ้อมแขนแบบนี้ เดี๋ยวนะเธอ เห็นชอบตุ๊กตาโฮมุยักษ์ที่นั่งอยู่บนโซฟามีแขนเรียวคู่หนึ่งกอดลำตัว มีขนนุ่มนิ่มรอบตัวมัน นั่นเธอเหรอลูน่า หลังจากขยี้ตาเพื่อยืนยันอีกครั้งฉันก็พูดชื่อเธอออกมาอย่างไม่เชื่อ ฉันเห็นหญิงสาวบนโซฟากอดโฮมุเอาไว้แน่นดวงตาทั้งสองปิดสนิทและไม่ตอบสนองและไม่ตอบคำถามใดๆ เธอสบายดีไหมลูน่า เธอมองมาที่ฉันสิเธอ ฉันทำตัวไม่ถูกนะ เธอยังโกรธฉันอยู่หรอหรือเธอผ่านอะไรมาคนเดียวมากมากเกินไปจนเหนื่อยแล้วหรือว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บ ขอโทษที่ฉันมาช้าฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล เธอจะต้องกลับมาดีเหมือนเดิมไม่ต้องกลัว รอฉันเดี๋ยวนะ ฉันเริ่มความกล้าและจับมือเธอไว้ฝ่ามือเล็กๆเย็นอย่าเยือก มนุษย์ ในที่สุดฉันก็ได้ยินเสียงของเธอเรียกฉัน ฉันเงยหน้าขึ้นเธอก็ลืมตาฉันมองสบไปยังดวงตาของเธอ ไม่ใช่ม่านตาสีแดงพิเศษคู่นั้นแต่เป็นความมืดมิด ความมืดมิดดังความฝันแสนหนักอึ้ง กัปตัน กัปตันกัปตันได้ยินฉันพูดไหม เธอเป็นใครกัปตันคุณยังจำได้ใช่ไหมเรากำลังอยู่ในปราสาทของคุณลูน่า เพียงแต่ว่าสถานที่ที่กัปตันอยู่พิเศษนิดหน่อย ฉันต้องหาลูน่าให้เจอ สมแล้วที่เป็นกัปตันจิตใจแน่วแน่มากแต่ว่า ลูน่าเธออยู่ที่ไหน แต่ว่าร่างกายของคุณมัน ไม่ฉันไม่เป็นไร เนื้อเป็นแบบนี้กัปตัน ถ้าตามเสียงไปคุณก็จะเดินออกไปได้ ต้องตามไปให้ทันนะ ในขณะที่สติฟื้นตัว ความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดก็พุ่งขึ้นมา ฉันลืมตากว้างขึ้น กัปตัน เอ๊ะ ลิต้า เธอเองเหรอ ที่ช่วยฉันไว้ ฉันพยายามมองไปรอบๆ แปลกจัง ฉันเป็นลมในห้องนี้เหรอ ท่านผู้บัญชาการ ถ้าพูดให้ถูกก็คือ ก่อนที่จะเข้าห้องจู่ๆคุณก็ล้มลง ลองเรียกยังไงก็ไม่ตื่น ใช่ และโรสแมรี่ก็พยายามอย่างมาก กว่าจะเข้าไปรบกวนจิตสำนึกในความฝันของคุณได้ เห็นแก่ความตั้งใจจริงของหล่อน ฉันจะยกโทษให้ละกัน แต่ว่าสีหน้าของกัปตันทำไมถึงยัง ฉันเพิ่งสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ที่ตัวเองฟื้นคืนสติใบหน้าของลิต้า ก็ยังมีสีหน้าเคร่งเครียด ลิต้าเกิดอะไรขึ้น เธอยิ้มอย่างขมขื่น ฉันรู้สึกได้ถึงความอ่อนแอของร่างกายอย่างชัดเจนอีกครั้ง คุณน่าจะรู้ดี ตอนที่เราเผชิญหน้ากันเมื่อกี้ คุณเกือบจะหลุดปากออกมาแล้ว เอ๊ะ พวกเธอพูดอะไร พวกเธอพูดเรื่องอะไร หรือว่าสถานการณ์ของท่านผู้บัญชาการไม่ดีขึ้นงั้นเหรอ สองคนนี้ทำตัวมีลับลมคมในมัน ลับลมคมในตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ยังเห็นพวกเราเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย โมนี่ฉันไม่เป็นไร แค่เจอสถานการณ์เดียวกับที่จุกเหลียงเจอในครั้งนั้น การแทรกแซงของกฎของโลกที่มากเกินไป ฉันก็ต้องแบกรับผลที่ตามมา เดี๋ยวสิ ครั้งก่อนเป็นเพราะคุณสร้างภาพสะท้อนกลับไปในอดีตซ้ำๆก็เลย เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณมาที่จักรวาลฟองอากาศนี้ เพราะงั้น ฉันเคยทำแบบเดียวกันกับลูน่า แต่แค่ตอนนั้นช่วยเธอไว้ไม่ได้ เพราะการแทรกแซงที่มากเกินไป ด้ายแห่งโชคชะตาของฉันกับพวกหล่อนอาจเกี่ยวพันกันมานานแล้ว ถ้าฉันได้เจอพวกหล่อนในจักรวาลฟองอากาศ กฎของโลกก็จะพยายามล้มล้างเรา ตอนนี้ที่คุณอ่อนแอลงเรื่อยๆ ก็เพราะเริ่มเข้าใกล้ลูน่าแล้วงั้นเหรอ ฉันคิดว่าใช่ ทำไมไม่พูดให้เร็วกว่านี้ แล้วสิ่งที่คุณทำตอนนี้มันต่างจากการหาที่ตายตรงไหน ฉันต้องไปช่วยจูกะเหลียง และต้องช่วยเธอให้ได้ เรื่องแบบนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราก็พอ คุณไม่จำเป็นต้องตามมาด้วย ไม่ได้ ที่เธอกลายเป็นแบบนี้ ทั้งหมดมาเป็นเพราะฉันเอง ฉันจะต้องถามเหตุผลกับเธอด้วยตัวเองให้ได้ เพราะฉันไม่เชื่อว่าสิ่งที่เธอทำลงไปมันมาจากความตั้งใจของเธอ และถ้าฉันไม่มา เธอก็อาจจะหนีไปอีก เธอก็คงรอที่จะได้เจอกันแน่นอน คนโง่ งั้นคุณก็ไม่ควรฝืนตัวเองขนาดนี้สิ เธอทำแก้มป่องด้วยความโกรธ มีบางอย่างวูบวาบในดวงตาของเธอ ขอโทษนะซิลิน นี่เป็นความรับผิดชอบของฉัน ฉันต้องแบกรับมันเอาไว้ ไม่ว่ายังไง ฉันก็เคยทำหน้าที่เป็นนักเขียนนิยายสืบสวนที่ไม่เลวนะ เมื่อพูดถึงตรงนี้ พอย้อนนึกถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาในช่วงนั้น ฉันรู้สึกดีขึ้น จึงค่อยๆนั่งตัวตรงโดยมีทุกคนคอยช่วยเหลือ คุณพักอีกสักหน่อยเถอะ ไม่ต้องหรอก ฉันดีขึ้นเยอะแล้ว แวมไพร์ไม่เชื่อในพระเจ้า และไม่เชื่อในโชคชะตา งั้นฉันก็จะไม่ยอมจำนนต่อสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาเหมือนกัน จะเคยพบคำตอบมาแล้วครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ฉันจะต้องทำได้แน่นอน ฉันต้องหยุดเธอให้ได้ก่อนที่เธอทำเรื่องอะไรที่แก้ไขไม่ได้ จะเข้าใจแล้วทั้งครั้งนี้ลิต้าจะอยู่เคียงข้างคุณจนจบเอง ลิต้าส่งสัญญาณให้ฮิมิโกะและพยุงฉันยืนขึ้น เธอกอดแขนซ้ายของฉันเอาไว้ก้าวเป็นเข้ามาใกล้หูของฉันโดยไม่ได้ตั้งใจและกระซิบ กัปตันฉันจะพูดอีกครั้งว่าต้องระวังทุกการตัดสินใจเลือกต่อจากนี้ให้ดี คนคนนั้นอยากให้ฉันช่วยคุณไปหาคุณลูน่าเพื่อที่จะนำไปสู่จุดจบที่แก้ไขไม่ได้ แต่ในเมื่อคุณตัดสินใจแล้วเมื่อต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องโปรดจำความตั้งใจเดิมของคุณเอาไว้ ว่าทำไมคุณถึงออกเดินทาง อะไรนะใคร เธอหลบสายตาไปและไม่พูดอะไรอีก โอเค ปึ๊บ ห้องไปอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งไป <laughs> โอ้ยอย่าอย่างนี้สินักเว้ย นี่มาถึงห้องนี้แล้ว puzzle ผมค่อยมาเล่นฮะ เพราะมันเยอะนะ มีเบาะแสซ่อนอยู่ในปราสาทแถวๆนี้ไปสำรวจกันเถอะเอาแล้วต้องเล่นปริศนาวะ มา ไก่กาอยู่ไหนครับ เอ๊ะห้องนี้เปิดได้ปะ นี่ไง ไก่กา เปิดหนึ่งเกาะเปิดกล่องหนึ่งกล่องจะมีสัญลักษณ์พิเศษหนึ่งอันแสดงขึ้นมาเมื่อสัญลักษณ์ของกล่องอันถัดไปที่เปิดออกเหมือนกับที่เคยเปิดเกิดขึ้นทั้งสองกล่องจะหายไปโอเค งั้นเริ่มจาก กล่องบนสุดเลย หัวใจ อ้าวถูกว่ะ ตกใจ ไม่ใช่ นอน เลิฟ ไม่ใช่ นอนโอเค ตกใจอันวนครับอันวน หัวใจของนี้ หายไปแล้ว หน้ายิ้มอันบนปะ โอเคใช่ถูกต้อง ต่อไปของนี้ ตกใจ หน้ายิ้ม นอน ตกใจโอเค เจอคู่หนึ่งแล้ว โอเค หน้ายิ้มครบแล้วครับเจอครบแล้ว ปลดหีบสมบัติแล้ว กุญแจทอง ไม่เปิดอีกเหรอเนี่ย <laughs> มันควรจะปลดล็อกได้แล้วนะอันจริงๆ ประตูเปิดได้แล้ว ไงต่อ ใกล้จะถึงแล้ว แต่กัปตันควรจะพักตรงนี้ก่อนดีไหม ไม่เป็นไร เรื่องสำคัญที่สุดคือต้องหยุดยั้งลูน่าไม่ให้ทำในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ ฉันว่าความมุ่งมั่นของเธอไม่น้อยกว่าฉันเลย ดังนั้นก่อนที่เธอจะลงมือ <coughs> กัปตัน กัปตัน คุณ ร่างกายของกัปตันดูเหมือนจะแย่กว่าเดิม หรือว่า เกิดขึ้น เดินขึ้นบันไดไป คงได้เจอกับลูน่าแน่นอน ในที่สุดก็จะเจอสักที เราจะช่วย การจัดการเธอ เขาไม่มีปัญหาแน่ ไม่ทุกคน ฉันมีอะไรจะขอร้อง เรื่องต่อไปนี้ ขอฉันลองคนเดียวก่อนได้ไหม ตอนนี้เธอครอบครองสมองอีเตอร์ที่ทรงพลังอยู่ ถ้าเราผลีผลามทำอะไร คงมีแนวโน้มว่าจะเกิดอันตรายขึ้นได้ อีกอย่างเป้าหมายของเราไม่ใช่การเป็นศัตรูกับเธอ แต่ต้องโน้มน้าวให้เธอละทิ้งแผนการ แต่คุณคนเดียว ให้ฉันไปกับคุณด้วยนะ กัปตัน ฉันคือคนที่ควรจะจบทุกอย่าง ถ้าเกิดสถานการณ์เลวร้ายที่สุดขึ้นจริงๆ อย่างน้อยฉันก็ยังเอาตัวเข้าแทนคุณได้ เธอจับปืนของตัวเองเอาไว้แน่น ฉันรู้ว่าด้านในนั้นมีกระสุนบรรจุไว้ เหมือนกับกระสุนที่ยิงออกไปในคืนนั้น ไม่ คาริน ฉันเข้าใจความมุ่งมั่นของเธอ เธอแบกรับภาระหลังจากตัดสินใจเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้หล่อนต้องเลือกแค่เพียงลำพัง ฉันขอโอกาสให้ฉันได้พูดคุยกับหล่อนตามลำพัง ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะรออยู่ที่นี่ รอให้คุณพาหล่อนกลับมาหาพวกเรา และฉันจะไปขอโทษหล่อนเอง ฮ่า เชื่อฉันเถอะคราวนี้ ฉันจะต้องเจอคำตอบที่ทำให้ทุกคนพอใจได้แน่นอน ถ้าหล่อนไม่ฟังคำโน้มน้าว อย่าลืมไปตะโกนเรียกให้เราไปช่วยนะ ใช่แล้ว อย่าให้หล่อนคิดว่าไฮเปเรียนมีแค่คุณคนเดียว โอเค ฉันจะจำไว้ เส้นทางต่อไปนี้ จะต้องไปด้วยตัวเองแล้ว ลูน่า ในที่สุด ก็จะได้เจอเธอแล้ว บังคับให้เราสู้เลยเหรอ จะได้เจอเธอแล้ว ลูน่า โคดี้ดึงดันจังนะ มนุษย์ชอบปราสาทหลังนี้ไหม ลูน่า ฉันมาแล้ว พวกของเล่นของฉัน ทั้งที่ฉันชอบและไม่ชอบ ดูเหมือนจะชอบคุณมาก และพี่สาวของฉัน แล้วก็พี่สาวของฉันด้วย เธอจากฉันไปก็เพราะคุณ พอเธอตามคุณไป พวกเธอตามคุณไปกันหมด และตอนนี้คุณจะมาหาฉันทำไมอีก ทำได้เยี่ยมมาก คุณอยากได้ยินคำพูด แบบนี้ใช่ไหม พูดจบแล้วทำไมคุณยังไม่ไปอีก เพราะเธอยังไม่ได้บอกฉันว่าทำสิ่งเหล่านี้ไปทำไม ทำไมฉันต้องจับพวกเทซ่ามาน่ะหรอเหตุผลง่ายๆฉันเกลียดพวกเธอพวกเธอมีหน้าตาคล้ายกับฉัน แต่ทำไมถึงมีความสุขมากกว่าฉัน มีอิสระมากกว่าฉัน สิ่งที่ฉันอยากได้พวกเธอได้มันมาเพียงง่ายดายแต่สิ่งชั่วร้ายที่ฉันเจอพวกเธอกลับไม่ต้องประสบกับมัน และหนึ่งในนั้นยัง ช่างมันเถอะตอนนี้พูดไปก็ไม่มีประโยชน์เอาเป็นว่าตอนนี้ฉันสบายดีมีอิสระอยากทำอะไรก็ทำมีคนอยู่เป็นเพื่อนทุกวัน ถ้าคุณไม่มาหาฉันคงดีกว่านี้ พวกที่คุณปล่อยไปนั้น เป็นเพื่อนเล่นคนโปรดของฉันเลยนะ ยูโกะได้แล้วเธอหลอกฉันไม่ได้หรอก เทซ่าบอกฉันมาตอนนี้เธอยังคงโดดเดี่ยวก่อนหน้านี้เธอก็ แต่นั้นที่เธอพาเทซ่าไปหมดก็เพราะฉันใช่ไหม <coughs> ฉันรู้เพราะฉันเข้าไปแทรกแซงโลกในโลกของเธอมากมายเกินไปทำให้ร่างกายของฉันอ่อนแอลงเรื่อยๆยิ่งฉันเข้าใกล้เธอมากเท่าไหร่ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆอีกอย่าง เธอเองก็คงจะ หยุดพูดได้แล้วมนุษย์ ตัวเธอเองก็คงเป็นแบบฉันในตอนนี้ที่รู้สึกเจ็บปวดในเมื่อเราทั้งคู่เป็นสิ่งแปลกปลอมของโลกนี้ ฉันคงรับไม่ได้ที่เธอจะรับความเจ็บปวดนี้ไว้แทนฉัน มนุษย์อย่าเข้าข้างตัวเองไปหน่อยเลยฉันเป็นแวมไพร์ ที่ทำให้มนุษย์ทั้งเกลียด ทั้งเกลียดและกลัว จะยอมเอาชีวิตมอบให้ได้ยังไง ไม่เพียงแค่นั้น เพื่อคงไว้ซึ่งชีวิตฉัน ฉันยังไล่ล่าพวกมนุษย์ด้วยอย่างเช่นพวกที่คุณปลดปล่อย พวกหล่อนและเทซ่าที่ฉันพบในจักรวาลฟองอากาศ รอยเขี้ยวฟันที่เธอทิ้งไว้บนตัวของพวกหล่อนไม่ได้ทำให้บาดเจ็บถึงชีวิต อีกอย่าง เธอที่เป็นคนควบคุมสมองอีเตอร์ก็สูญเสียความรู้สึกกระหายเลือดไปตั้งนานแล้ว ฉันรู้ดีว่าการโจมตีของเธอเป็นสิ่งที่เธอเลือก เธอต้องการใช้ความสามารถของแวมไพร์กับเทซ่าเพื่ออะไรกันแน่ ลูน่าทุกอย่างยังไม่สายเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรฉันพร้อมจะแบกรับไปพร้อมกับเธอ พี่สาวและผู้หญิงคนนั้น คงเล่าเรื่องพวกเธอรู้ให้คุณฟังหมดแล้วสินะ ฉันน่ะเดิมทีก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ฝ่าฝืนกฎของธรรมชาติตั้งแต่ฉันเกิดมา ก็ทำลายผู้คนไปมากมาย แต่ในความเป็นจริง ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอก ฉันแค่อยากได้ในสิ่งที่ฉันอยากได้ ความปรารถนาของฉัน ฉันไม่สนใจโลกหรอก แค่ทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริง ต่อให้ต้องทำลายโลกทั้งใบก็ไม่เป็นไร ฉันสนใจแค่ ทางที่ดี คุณควรจะเก็บความรู้สึกอ่อนโยนและชอบธรรมของตัวเองเอาไว้ แล้วออกไปจากที่นี่ซะ แบบนี้จะดีกับเราทั้งสองฝ่าย นี่คือเรื่องระหว่างเราสองคน ฉันจะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียว ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฉันจะเผชิญหน้าไปกับเธอ เราสองคนแวมไพร์สนใจแค่เรื่องของตัวเอง ส่วนคุณกับพวกเทซ่าก็แค่ของเล่นของฉัน แต่คุณไม่ไปก็ดี ฉันจะลบพวกเทซ่าทิ้งไปให้หมด คุณจะได้เห็นว่าจุกาเหลียงหายตัวไปได้ยังไง เธอไม่ทำแบบนั้นหรอก ฉันเคยบอกแล้ว ลูน่า เธอหลอกฉันไม่ได้ เธอไม่คิดจะทำแบบนั้นหรอก จริงเหรอ อย่าล้อมาเถอะ เธอกับฉันก็เหมือนกัน เรารอวันที่กลับมาพบกันอีกครั้ง เธอได้ยินหรือยัง ต่อให้ร่างกายของเราจะอ่อนแอ แต่หัวใจของเรายังคงเต้นอยู่ มนุษย์ ทำไมถึงเก่งในเรื่องที่ไม่ควรพูดนักนะ คุณทำให้การตัดสินใจที่แน่วแน่ของฉันเริ่มสั่นคลอน เพราะฉะนั้น มาจับมือฉันไว้เถอะ ปลดปล่อยเทซ่าที่เหลือ และฉันจะไม่ให้เธอต้องตัดสินใจเพียงลำพัง มนุษย์คงไม่คิดว่าเรายังมีทางเลือกอื่นหรอกนะทันใดนั้นฉันก็ตกอยู่ในความมืดที่น่าสะพรึงกลัว ความเจ็บปวดที่เริ่มขึ้นจากตรงหน้าอกของฉัน มันกระจายไปทั่วร่างกายของฉันอย่างรวดเร็ว มนุษย์ สภาพของคุณมันแย่ลงเรื่อยๆแล้ว ถ้าคุณไม่มาหาฉัน บางทีความเจ็บปวดของเราอาจน้อยลงบ้าง แต่ตอนนี้ ถ้ายังไม่ตัดสินใจอีก ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วจริงๆ ฉันจะต้องฆ่าทั้งหมด และคุณจะต้องตัดสินใจเลือกทันที ฉันจะไม่ทิ้งเธอแน่นอน เธอเองก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น จู่ๆก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรียกว่าการเลือกดูเหมือนจะอยู่เหนือการควบคุมของเราเสมอ ถ้าคุณอยากทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริง ถ้างั้น ฉันรู้สึกว่าเธอค่อยๆเข้ามาใกล้ฉัน อุณหภูมิร่างกายของเธอ และคำพูดที่อ่อนโยนแม้แต่คำพูดที่อ่อนโยนแต่ร้ายกาจผ่านข้างหูไป มนุษย์ คุณฆ่าฉันเถอะ มันจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่คุณจะให้ฉัน ฉันยืนอยู่ที่นี่แล้ว จะไม่ยอมให้เธอตัดสินใจอนาคตของพวกเราเพียงลำพัง ฉันอยู่ที่นี่ ความมืดมิดไม่เพียงแต่บดบังการมองเห็นของฉัน แต่ยังครอบงำการได้ยินและสัมผัสของฉันด้วย ฉันพยายามดิ้นรนให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ฉันจะต้องจับมือคู่นั้นในความมืดมิดนี้ให้ได้ ฉันเข้าใจในความหวังดีของเธอ แต่ฉันจะไม่ยอมรับมัน ไม่มีวัน ถ้าเธอกำลังมองหาปืนกับกระสุนพิเศษนั่นเสียใจด้วย ก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ ฉันได้คืนมันให้กับคารินไปแล้ว เพราะว่าครั้งนี้ฉันจะไม่ต้องการให้ใครเสียสละทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเธอหรือฉัน <sighs> โอ้โห เสียงเบาๆที่ไม่รู้ที่มาดังขึ้นในความคิดของฉัน จู่ๆการรับรู้ก็กลับมาเป็นปกติ หรือควรพูดว่าการรับรู้มันไวกว่าปกติซะอีก ฉันจึงได้กลิ่นของกุหลาบ ได้ยินเสียงสะอื้นของหญิงสาว และเห็นกระโปรงสีขาวพลิ้วไหวอยู่ในสายลม มนุษย์ คุณช่างเป็นคนที่อ่อนโยนมากจริงๆ คุณไม่สามารถทำร้ายฉันได้เลย แม้ว่าฉันจะทำตัวเลวร้ายและเอาแต่ใจแค่ไหน เพราะฉันเชื่อในตัวเธอเสมอ ว่าเธอไม่ได้อยากทำเรื่องแบบนั้นจริงๆ การปรากฏตัวของคุณคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตฉัน แต่เพื่อให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริง คุณได้เฝ้าดูชะตากรรมของฉันหลายครั้งเกินไปแล้ว เลยทำให้ฉันถูกสาปโดยที่ไม่รู้ตัว ได้ถูกฉันสาปโดยไม่รู้ตัว การเฝ้าดูโลกของเธอมาเป็นความปรารถนาของฉัน ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ เธอไม่ต้องเสียสละอะไรเพื่อฉัน แต่การตายเพื่อคุณก็เป็นความปรารถนาของฉันเหมือนกัน มนุษย์ คุณเป็นคนมอบความหมายในการมีชีวิตที่อยู่ให้ฉัน ส่วนครั้งนี้ฉันก็อยากคืนโอกาสในการมีชีวิตอยู่ให้คุณ ไม่ ลูน่า มันต้องมีทางอื่นอีกสิ ฉันจะต้องหาทางแยกชะตากรรมของเราออกจากกันได้แน่ๆ ต่อให้ต้องฝืนกฎของโลกอีกครั้งก็ตาม ได้โปรด ให้เวลาฉันอีกหน่อย ฉันว่าแล้ว คุณมีความคิดเหมือนกันกับฉัน เพราะงั้นฉันเลยต้องทำแบบนี้ไงล่ะ เพื่อคุณแล้ว ฉันจะต้องกำจัดตัวแปรที่อาจเป็นภัยคุกคามทั้งหมด แม้มันจะเป็นกฎของโลก หรือแม้แต่จุดจบที่คุณไม่ยอมรับก็ตาม เดี๋ยวก่อน เธอจะทำอะไร ฉันเอื้อมมือออกไปเพื่อจับข้อมือที่อ่อนนุ่มและเรียวเล็กของเธอ แต่ ลูน่า มือของฉันทะลุผ่านแขนของเธอไป แต่กลับสัมผัสไม่โดนอะไรเลย เธอทำอะไรของเธอ ทำไมถึง มนุษย์ ถึงแม้จะไม่อยากจากไป แต่ครั้งนี้คงถึงเวลาต้องบอกลากันแล้วจริงๆ ถ้าฉันไม่หายไป คุณก็คงพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ผ่านภาพสะท้อนจิตสำนึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าสินะ แต่นั่นมันอันตรายเกินไป ฉันไม่อยากให้คุณเสี่ยงเพื่อฉันอีกแล้ว เพราะงั้น ในเมื่อคุณไม่อยากทำร้ายฉัน งั้นฉันก็จะเป็นคนที่จากไปเอง ไม่นะ ไม่ อยู่เดี๋ยวนี้นะ ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันเตรียมใจมานานแล้วสำหรับช่วงเวลานี้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีกระสุนนัดนั้น แต่ฉันเองก็ได้เตรียมวิธีที่จะไปไว้แล้ว แต่ว่าตอนที่ได้รู้ว่าคุณทิ้งปืนนั่นไปตั้งแต่แรกฉันรู้สึกดีใจมากจริงๆไม่ได้มันไม่ง่ายเลยกว่าฉันจะมาหาเธอเองกว่าฉันจะหาเธอเจอ ฉันจะไม่ยอมให้มันจบลงแบบนี้ ฉันยังไม่ได้ทำความปรารถนาของเธอเป็นจริงเลย เรายังไม่ได้ไปสวนสนุกด้วยกันยังไม่ได้นั่งชิงช้าสวรรค์ยังไม่ได้เปิดร้านอาหารด้วยกัน หรือกินสเต็กช็อกโกแลตทัฟเฟิลดำนั่นเลย ฉันพยายามคว้าเธอไว้แน่น แต่เธอกลับเหมือนเงาจันทร์ที่จมอยู่ในน้ำถ้าเอื้อมมือออกไปจับมันก็มีแต่จะกระจายและเลือนหายไปเร็วขึ้น ขอร้องล่ะอย่าไป เอาล่ะมนุษย์ อย่าพูดแบบนี้ตอนที่จะบอกลากันเลยกันสิ คุณช่วยเติมเต็มความปรารถนาสุดท้ายของฉันจะได้ไหม อะไร เธอกำลังจะพูดเรื่องอะไร บอกฉันสิว่าวันนี้ฉันสวยไหม สวยมาก ชุดเดรสสีขาวเข้ากับแสงจันทร์ในคืนนี้มาก ดีจังกูสเกะเห็นจริงๆด้วย ถึงการที่คุณลืมฉันจะถือเป็นการดีกว่าสำหรับคุณแต่ฉันก็อดไม่ได้ที่จะสวมใส่ชุดเดรสนี้ ฉันอยากให้คุณจดจำฉันในแบบที่ดีที่สุดตลอดไป คุณจะจดจำฉันตลอดไปใช่ไหม ฉันจะไม่มีวันลืม ฉันจะจดจำเธอต่อไป งั้นฉันก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจแล้วล่ะ ฉันต้องไปแล้วกลับไปยังที่ที่ฉันควรไป ที่นั่น คงเหมือนห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยของจิปาถะ และมีตัวฉันที่เก็บเอาไว้มากมายละมั้ง ถ้างั้น ฉันก็จะตามหาเธอให้เจออีกครั้ง มนุษย์ไม่ได้นะมนุษย์ คุณทำเพื่อฉันมาเยอะแล้วคุณจะต้องมีอายุยืนยาวต่อไปและจดจำตัวตนของฉันเอาไว้ให้ดี ไม่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนฉันจะตามหาเธอให้เจอพวกเราจะต้อง ขอบคุณที่อยู่กับฉันมานานขนาดนี้ฉันมีความสุขมาก
ええ、わかった。ここまで付き合ってくれて嬉しかったわ。
จะไปแบบนี้จริงๆหรอ เอ๊ะ แต่ว่าอะไรอะเรื่องยังไม่ปลดล็อกอีกเพียบเลยเนี่ยคืออะไรอะ หยุดไม่ได้ผ่านด่านเขตแดนมหัศจรรย์ใดก็ได้หนึ่งครั้งในวันนี้ ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเลย เอ๊ะจบตรงนี้หรอ ต้องทำภารกิจก่อนนะให้สำเร็จ โอ้โห ถ้ากดดำเนินการต่อจะเป็นยังไง ตัวอย่างที่3มาแล้ว รูปปั้นลึกลับ ยาวโคตร โหนี่เพิ่งขึ้นองศาหมอจริงดิ โอ้ my god งั้นเดี๋ยว part นี้ผมคงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า โอ้ย เจ็บปวดรวดร้าว นะฮะ โอเค ก็มาดูกันว่า ตอนจบของเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์เอเบเกอร์คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ